องเบียร์ใส่แสงในอันนั้นหลายแล้วก็นอนหน่อย
แม่นค่ะแล้วบัดนี้มันมัน มันแบบว่า
ตาจะร้อนด้วย
บ่ทันได้นอนอยู่ค่ะแม่ เมื่อคืนหนูปวดหัวแรง
แล้วมาแต่หลายมือคือบ่นอนออกมาหลายมือก็
มาหลายเวลาหลายชั่วโมง
มัน มัน บัดนี้มันวินหัวแหมเมื่อคืน
มันวินหัวหัวทิ่มบอ โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนหนองคูครูลีขอโทษด้วย โรงเรียนบ้านจานหนองคู โอ้ยอ่านผิดขอโทษพี่น้องป้องปาย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะ ที่สสถานที่ตั้งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากพี่น้องเอ้ยพี่น้องนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์
อ่า อืม
ก็นั่นก็ให้ว่าสิให้น้องเฮ็ด เก็บเงินช่วยน้อง
อันอันคือคืออันน่ะ
นี่ก็เป็นทะเลเสือทะเลสาบนะคะ ยังไม่มาค่ะ คอนวอยก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ พี่น้องคะ คอนวอยเฮ็ดหน้าที่นะคะ ศาสตร์ผู้ใดเพื่อกบอกซื่อนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆโรงเรียนนะคะ พี่น้องคะ โรงเรียน อ่า นะคะ โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะ ที่แสดงวันนี้ราคาเข้ารับชม ร้อยยี่สิบบาทนะคะ เบิ้งที่ละระวังกล้องข่อยก็เด้อคุณยายเด้อเสียเอเอ้ยเสียเอ สวัสดีครับ อ่า นี่คุณนวลลิงไอเก้าหนึ่งนะคะ คุณสุรสิทธิ์ลิงไอหกสิบสองนะคะ มีมีที่จองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ โอ้ยนี่คอนวอยกินน้ำกินทานหรอบ่ครับ กินข้าวยังครับ โอ้ย ขอให้แข็งแรงสุขคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงทุกวันนะคะ ไปไปเบิ่งทั้งผุ่นเด้อพี่น้อง นั่นเพิ่นยกของลงแล้วเด้นี่ยกของลงแล้ว โอ้ยนะคะ นี่ก็เป็น เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่ง นี่ก็จองแล้วแม่ฮักขุนหารนะคะ หลวงลุงนะคะ หลวงลุงจองนะคะ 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 ตัวนี้ก็ไผมาย้ายตายแน่เลยค่ะ พี่น้องคะใครมาย้ายตายแน่นะคะ เป็นบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆเด้อ บรรยากาศรอบๆเนาะยายเนาะนี่สิผูกเป็นเซียวเด้อนี่เซียวคุรี่เด้อนี่ค่ะเซียวคุรี่ซื้อหยังเอาแนะนำตัวเองเนี่ยค่ะ
ซื้อยายน้อยจ้า
เอาหมอหมอจะได้มองงะนะซื้อยายหยังคะ
ยายน้อยบ้านน้องปูจ้า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงจ้า
อ่า เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่สาม สิงหา
สิงหาคมพศสองพัน
พศ ศูนย์พศสองพันห้าร้อยศูนย์สองค่ะ
อ่าส่วนครูลีเกิดวันที่ยี่สิบเก้าวันพฤหัสนะคะ
ค่ะ
เกิดเดือนมกราคมสองห้าศูนย์สองก็จะเป็นเพื่อนกันนะ shake hand shake hand โอเคเจอที่ไหนทักที่นั่นนะคะเจอที่ไหนทักที่นั่นได้เพื่อนแล้วเด้อพี่น้องมาบ้านน้องคู่นี่บ่อึดตายแล้ววันนี้
โอเค โอเค จ้าเออ เพื่อน เอฟ ซี ยายน้อยได้หมู่แล้ว
<laughs> เอฟ ซี คือกัน เอฟ ซี คือกันค่ะแถมยังเป็นญาติด้วยนะคะเป็นญาติพ่อเอกด้วยนะคะวันนี้ก็มาให้กำลังใจ
ได้น้องเบียร์
นี่ได้เซี่ยวอีกแล้วได้เซี่ยวอีกแล้วนี่เด้อ่าแนะนำนี่อ่านี่เอาให้แนะนำนี่เซี่ยวคุรี เออ
เที่ยวกุลีบ้านน้องภู เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอ อคุรีก็คน
พศสองพันห้าร้อยศูนย์สองค่ะ เกิดวันที่สามสิงหาค่ะ
นานโอ้ยส่วนคุรีก็เกิดวันวันพฤหัสวันที่ยี่สิบเก้ามกรา
ศูนย์สอง
สองห้าศูนย์สองก็เลยเป็นเพื่อนเดือนกันค่ะได้เพื่อนแล้ว
สองสองจ้า น้องเวีย
shake hand shake hand
ให้ได้คลิปหลายๆเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกันเบิ่งยาย
เอ้ยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
บ่กล้าดอกนี่ แข็งแรงสา ธุสาธุ จะเพื่อนเหมือนกันนะคะว่าแข็งแรงถ่ายคลิปถ่ายแล้วก็อะไรมาตีมาน้องเบียร์เหมือนกันร่ำร่ำรวยรวยวันนี้นะวันร่ำวันรวยไอ้ถูกหวยรวยเบอร์ปังปัง
สาธุ สาธุ จ้า จ้า จ้าอุ้ยสมพรปากสาธุ
เด้ออีหลาเบียร์เอ้ย
โอ้ยสาธุสาธุไปกินข้าวหมากที่ล่ะ
อยู่ไส
เฮ็ดอยู่บ้านน้องอุ๋งอิงฉันเฮ็ดมา
บ่ไปแล้ววันเสาร์สองเที่ยว
บ่ไปอีกรอบที่ยาย
บ่ไปซื้ออันนั้นนะ
ฉัน บ่แม่นฉันว่าฉันสิเอา
ไปซื้อเสื้อ
ฮะฉันสิเอามาแจกอันผู้ที่เพิ่นมาอันหยังล่ะปักอีหยังเขาเอิ้นหยัง
โอ้ยเธอก็เอาไว้ให้ฉันกินเนี่ยตีหลังรถติ
ไปที่ล่ะนั่น คือสิเหลืออยู่มั่งยายเพราะว่าฉันก็ได้กินมื้อเช้ากระป๋องหนึ่งสิบสองกิโลยายสิบสองกิโลถอยอีกบ่ถอยอีกบ่ถอยอีกบ่ลูกโอ้ยเก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับนี่นะครับรถมาใกล้แล้วคุรีก็จะย้ายนะครับ
ยายไปเล่นกัน
คุรีสิย้ายเดี๋ยวย้ายทีละเครื่องเด้อค่ะเด้อ
รับอัน
ไปค่ะไปหาฝากเพื่อนก่อนนะคะ
หลังทั่ว เพิ่นลงผมงอกอีกกันไหนน้องเบียร์แม่นุ่ยถามว่าใส่ใส่อันนั้นอันพ่อแหลมไปใส่แม่นุ่ยโอ้ยจะมาพี่ยายนะดมกวนอยู่บ่มันมีอยู่บ่ทำนี่
นี่ค่ะ
เออแม่นุ่ยว่าดมกวนอยู่จะถามหาแล้ว
นะคะ ดูคอนวอยค่ะดูคอนวอยนะคะดูทะเลเสือดูหน้าที่ของคอนวอยนะคะวันนี้หน้าที่ของคอนวอยมีความสุขค่ะมาบ้านลูกสาวนี่ต้องมีความสุขน้ำก็ได้อาบเด้ข้าวก็ได้กินเด้เพอเพิ่นมีโรงทานค่ะครูลีดีใจนะคะทุกคนได้กินข้าวดีใจตรงนี้นะคะทุกคนได้ทานข้าว
เล่นดีอยู่เวทีเล่นดีอยู่ลูก
แม่หน่อยเราก็ดูแลเบ้อสุคนเด้อค่ะเด้อ
อียายจองอยู่กับวันกับอันฝาแฝดนั่นเบิ่นลงมันก็ร้อง
มาค่ะมาค่ะ
แกร้องเพลงคนละท่อนเนาะ
มาให้กำลังใจนะคะ
ดีอยู่อันนั้นยาย เพิ่นนำหน้าเพิ่นสามเขาเพิ่นไปลุก
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
กล้าไปสามเขาเฮือนเพิ่นน่ะอยู่หน้าเพิ่นเฮาเบิ่งฝนตกลิ้นเพิ่นไปตลาด
เอาเบิดทุกอย่างเบิ่งเพิ่นนั่งฟังเพิ่นเพิ่นฟังกันเสี่ยวเพิ่น
เบิ่งจักสิหมด
น่ะเห็นบ่
บ่แม่นเบิ่งเล่นๆได้เบิ่งเอาอีหลีอีหลอได้อยู่เฮือนน่ะมือนี่กำหอมนี่โทรศัพท์น่ะไว้ ว่าสิซื้อกาให้อยู่ว่าบ่ให้แม่เราไกลกับตาม
เฮาพ้อกันวันเกิดอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
เอออยู่นี่
ถ้าถ้าบ่มีงานมีการคุรีก็บ่ได้มาเด้ค่ะมาเพราะว่ามีงานมีการนะคะ
พอการใช้
อยู่ใกล้
อะไรพอลุงพอหยังเพิ่นเล่นย่างกินต้มน้องเบี้ยโอ้
แต่ก็เหมือนอยู่ไกล ยังว่าขี้ต้มว่าสั่นเนาะยาย
ย
มาเด้อมาเด้อ
บัดเมื่อก็ย่างจุ้งรถเมื่อแล้ว
มาถ่ายรถยนต์นี่ล่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
มาแม่มารถ จักรยานยายจอดอยู่นี่ก็ยายก็อยู่หุ่มทั้งพูนวัดป่า
นี่มาเขาทำ
วิ่งเออวิ่งไปพูนทางไป
ต้องไปอยู่ข้างหน้าไหมแต่เขาทำงานอยู่เราก็จะเกะกะเขาหรือจะไปตรงนู้น ไปนู่นไหมอ่าใกล้แล้วเด้พี่น้องเด้อดิเพิ่นกำลังเฮ็ดโอ้ลงมือ
ไปหาทาย
เอาปีนขึ้นไปเลยล่ะพูนนะคะอ่าไปน้องเบียร์ไปไปพักผ่อนลูก
จ้ะ จักครึ่งชั่วโมงได้บ่บ่นี่
ไปพักผ่อนนะจ๊ะ
จอยใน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 ห้างที่ที่คือบ่จอย
ฮะ
เออ
จอยบ่
จอย
ในหานเวทีเขาก็แนมเบิ่งคืออ้วนเนาะยาย ตรงนี้ก็คือจอยนะคะ
คือหมอนอิงนั่นล่ะตัวจริงนั่นเฮาก็ดูดีว่าซั่น
ตัวนี้น้อยหนึ่งเนาะยายเนาะอืมน้อง
ตัวน้อยๆเนาะ ขาว
คุณครูหมอนอิงนะคะ
ผู้หมอนอิงนั่นตัวจริ่งนั่น
ใช ดูตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
ที่นั่นเพิ่นบัดสิแล้วเตยล่าเพิ่นก็ออกลงมาเต้นนำแต่ข่อย
แมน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 เตยล่ากับมาเต้นนะคะ เดี๋ยวก็ย้ายค่ะย้ายตามย้ายตามรถย้ายตามเพราะว่าด้านนี้จะแสงแดดส่องนะคะ ย้ายไปเรื่อยๆพี่น้องคะย้ายพวกเข้าย้าย นะคะ เดินเดินค่ะพี่น้องคะเดิน
สามร้อยบาทคำคู คุณแม่สมเพียรขวัญฝ้ายสองร้อยบาท
นี่ค่ะคอนวอยก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็นอน
มาแล้วค่ะคนสวย
คนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้รวยขอให้ปังนะคะ
โอ้ยไปกินข้าวหมากมาเลยเด้อ
จ้า
น่าจะเมาไว้
บ่เมาดอกมันบ่มันบ่แห้งยาย แต่ว่าข้าสูตรมันเม็ดเม็ดข้าวสองโล
อืม
ถ้าทำโลครึ่งมันจะหวานแล้วก็จะแขบคอจ้ะ ไปไปค่ะไปกัน อยู่วัดก็หมดได้ยายเอามาวัดด้วย สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะพี่น้องคะ คลิปนี้บ่ธรรมดานะคะกดถูกใจกดติดตามในช่อง ให้ครูรีวีระศรีสะเกษ Official ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมอ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ พบกันใหม่โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย โอเคนะคะบ๊ายบายรวยๆปังๆค่ะ